ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ครับมีให้กันทั้งหมด สี่ คู่นะครับในวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะครับจากหลายลีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลีกาครับ แชมเปี้ยนชิพนะครับลาลิก้าแล้วก็ทางด้านของลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับทางด้านของวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะมาแบบเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับก่อนอื่นเลยครับไปกันที่ผลสำหรับเมื่อวานก่อนนะครับในยูโรปาลีกที่ให้กันไว้นะครับคู่แรกครับอาร์เซนอลครับเปิดบ้านรับการเยือนของโบโดกลิมนะครับคู่นี้ให้รองที่โบโดกลิมครับแต่เป็นทางด้านของอาร์เซนอลนะครับแข็งแกร่งเหลือเกินครับปืนใหญ่วันนี้กระสุนเยอะแยะมากมายครับยิงโบโดกิมไปถึงสามประตูต่อศูนย์คู่นี้เสียเต็มไปนะครับคู่ที่สองครับเป็นทางด้านของแมนยูครับไปเยือนอาร์เมเนียนิโคเซียนะครับคู่นี้เป็นทางด้านของ แมนยูนะครับโดนนำออกไปก่อนนะครับก่อนที่จะมายิงสามลูกรวดนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเจออาร์เมเนียนิโคเซียนะครับ ยิงคืนเป็นหนึ่งลูกนะครับคู่นี้ก็เสียเต็มเช่นเดียวกันนะครับ คู่ต่อไปนะครับไปกันที่ คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเป็นทางด้านของเวสต์แฮมนะครับ ไปเยือนทางด้านของอันเดอร์เลชคู่นี้เป็นทางด้านของเวสต์แฮมขุนค้อนต่อที่ครึ่งลูกคู่นี้ให้ต่อที่เวสต์แฮม แล้วก็เป็นทางด้านของเวสต์แฮมครับเฉือนชนะไปแบบวุดวิดนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้ก็กินเต็มไปนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายเป็นทางด้านของ โรม่านะครับ เปิดบ้านรับการเยือนของเรอัล เบติสคู่นี้เป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างโรม่านะครับโดนใบแดงนะครับสู้กันสุดมันสุดท้ายเป็นทางด้านของทีมเยือนครับเฉือนชนะไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ก็กินเต็มเช่นเดียวกันนะครับสรุปแล้วเมื่อวานครับ ตายสองนะครับเข้าสองนะครับก็ยังเจ้าอยู่นะครับผมใน เมื่อวานนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับมีให้กันอีกสี่คู่ครับค่ำคืนนี้ครับบุนเดสลีกาของเยอรมนีนะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของเวเดอร์เบรเมนนะครับตีหนึ่งครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับที่ที่พรีซีโร่อารีนานะครับอุณหภูมิ สิบสององศาครับไม่ครึ้มเต็มท้องฟ้าเลยนะครับสื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้เจอกันมาหกครั้งหลังเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างฮอฟเฟนไฮม์ชนะได้สามครั้งเสมอกันสองครั้งเวเดอร์เบรเมนชนะได้หนึ่งครั้งนะครับ นัดล่าสุดครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์นะครับชนะไปได้นะครับสี่ประตูต่อศูนย์เลยนะครับก่อนหน้านั้นเสมอกันในบ้านของเบรเมนหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในการไปเยือนของฮอฟเฟนไฮม์ ปียี่สิบแล้วก็ปีสิบเก้าเนี่ยเป็นทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์นะครับ ชนะได้ทั้งไปและกลับ สามศูนย์ สามสอง นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นทางด้านของเบรเมนครับปี สองพันสิบแปด เกม นัดเยือนปี สองพันสิบเก้า เบรเมนไปเยือนชนะได้ หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็ปี สองพันสิบแปด เสมอกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับการเดินทางวันนี้ก็ไม่ไกลครับ จากเบรเมนไปที่ฮอฟเฟนไฮม์เนี่ย สี่ร้อย ยี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตารางคะแนนอัปเดตนิดนึงครับบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับฮอฟเฟนไฮม์อยู่อันดับห้าครับแปดนัดสิบสี่คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่ห้าลูกนะครับทางด้านของเบรเมนนะครับแปดนัดเช่นกันนะครับสิบสองคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่ห้าลูกเช่นกันนะครับอันดับเนี่ยต่ำกว่าสามอันดับแต่คะแนนเนี่ยต่ำกว่าแค่สองคะแนนเท่านั้นสำหรับเบรเมนตามหลังของฮอฟเฟนไฮม์อยู่สองคะแนนเท่านั้นนะครับในตารางคะแนน ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านก่อนเลยนะครับเพิ่งไปเยือนแฮร์ธ่าเบอร์ลินแล้วก็เสมอมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นก็เสมอในบ้านนะครับกับไฟบวก ศูนย์ศูนย์ ครับชนะไมล์ สี่หนึ่ง ไปเยือนดอร์ทมุนด์แพ้มา หนึ่งศูนย์ ชนะเอาส์บวก หนึ่งศูนย์ ในบ้านนะครับไปเยือนเลเวอร์คูเซ่นชนะมาสามประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านของเบรเมนบ้างครับผลงานล่าสุดนะครับชนะมุนเช่นกันบลักในบ้านนะครับ ห้าหนึ่ง ไปเยือนเลเวอร์คูเซ่นนะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง แพ้เอาส์บวก หนึ่งศูนย์ ชนะโบคุม สองศูนย์ นะครับ แพ้แฟรงก์เฟิร์ตนะในบ้านนะครับสามประตูต่อสี่แล้วก็ชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สองประตูต่อสามในการเป็นทีมเยือนนะครับ ผลงานเกมเยือนยังไม่แพ้ใครนะครับทางด้านของเบรเมนฮอฟเฟนไฮม์ก็เช่นกันนะครับในบ้านยังไม่แพ้ใครตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับคู่นี้มันแน่นอนนะครับ สกอร์สูงต่ำก็อาจจะเป็นสกอร์สูงนะครับสำหรับคู่นี้เจอกันทีไรไม่ต่ำกว่าสองเม็ดสามเม็ดนะครับสกอร์สูงอยู่ที่ประมาณสามเม็ด ถึงสี่เม็ดนะครับสำหรับคู่นี้คะแนนความยากง่ายครับ เจ้าบ้านนะครับอยู่ที่สามคะแนนเต็มร้อยอยู่ที่ห้าสิบเอ็ด ผู้มาเยือนนะครับเต็มร้อยอยู่ที่ห้าสิบแปดนะครับเต็มห้าเนี่ยอยู่ที่สี่คะแนนฮอฟเฟนไฮม์นัดหน้านะครับต้องไปเยือนชาเก้เวเดอร์เบรเมนนัดหน้าเปิดบ้านรับไมล์นะครับ แล้วก็มีงานยากอีกทีครับสำหรับฮอฟเฟนไฮม์ก็คือต้องเปิดบ้านรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับทางด้านของเบรเมนต้องไปเยือนไฟบวกนะครับเป็นงานที่ยากอยู่รออยู่นะครับทางด้านขุมกำลังครับเจ้าบ้านวันนี้ไม่มีสคอฟนะครับโรเบิร์ตสคอฟ ที่ลงสนามไม่ได้นะครับ ที่เหลือผู้เล่นหลักนะครับลงได้ครบแล้วก็มีผู้เล่นสำรองเท่านั้นนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับทางด้านของเบรเมนนะครับวันนี้ก็เป็นทางด้านของฮวนมานูเอลเอ็มบอมนะครับที่ยังลงสนามไม่ได้นะครับที่เหลือลงสนามได้ครบนะครับผู้เล่นหลักฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยอย่าง คาบักนะครับกินเกอร์นะครับแล้วก็ทางด้านของเดบเบอร์ด้วยนะครับที่ลงสนามได้วันนี้ครับแล้วก็มีกองหน้าตัวหลักอย่าง คามาลิกนะครับ ที่ช่วงนี้ฟอร์มกำลังดีกับ ทางด้านของต้นสังกัดฮอฟเฟนไฮม์นะครับไปดูราคากันสักนิดนึงครับสำหรับคู่นี้ครับ เปิดราคามานะครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับบางเว็บอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับน้ำเต็มนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ครึ่งลูกลบสิบนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ เรียกกันว่าน้ำค่อนข้างจะไหลแรงทีเดียวนะครับเหมือนกับว่าฝนจะตกทางเหนือนะครับสำหรับคู่นี้ครับฮอฟเฟนไฮม์ เปิดราคามาเนี่ยค่อนข้างจะแพงนะครับสำหรับการเจอกันนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยไหลค่อนข้างจะแรงนะครับในคู่นี้ครับเจ้าบ้านได้เปรียบเสียงเชียร์ในบ้านนะครับ แล้วก็การเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับไม่แพ้ใครมาเบรเดอร์เบรเมนนะครับเวเดอร์เบรเมนช่วงนี้ฟอร์มก็ดีเช่นกันนะครับต่อแบบนี้ค่อนข้างจะต่อแบบได้เสียนะครับสำหรับฮอฟเฟนไฮม์นะครับแต่เหลาร้อยหลามองว่าครับ เวเดอร์เบรเมนนะครับช่วงนี้เนี่ยเอาเรื่องอยู่นะครับในการเป็นทีมเยือนนะครับแล้วก็ในการเล่นกับทีมหัวตารางทีมที่สูสีนะครับ ไม่เคยขาดนะครับแล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ถึงกับชนะได้เลยนะครับ เชื่อว่าคู่นี้ครับฮอฟเฟนไฮม์ไม่แพ้ในบ้านก็จริงนะครับแต่ทางด้านของเวเดอร์เบรเมนนะครับ นัดนี้ก็น่าจะมายันเสมอได้นะครับเพราะว่าผู้เล่นหลักกลับมาหมดแล้วแล้วก็ ในแผงเกมรับเนี่ยค่อนข้างจะมีระเบียบมีวินัยค่อนข้างจะดีนะครับการเข้าขากันค่อนข้างจะดีนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับเหลาร้อยหลาให้ รองที่เวเดอร์เบรเมนครับราคาครึ่งลูกครับในคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับไปต่อที่คู่ที่สองครับข้ามกันไปที่ลีกของแชมเปี้ยนชิพนะครับตีสองตรง บ้านของ คิว พี อาร์ นะครับที่ Kiyan Prince Foundation Stadium นะครับอุณหภูมิ สิบสาม องศาแล้วก็มีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ของ คิว พี อาร์ กับ Reading นะครับเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคนะครับในการลงเล่นกันในวันนี้ครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับหกนัดหลังเนี่ยเป็นทางด้านของการเสมอกันทั้งสามนัดครับ Reading ชนะได้สองนัด คิว พี อาร์ ชนะได้หนึ่งนัดนะครับ ล่าสุดก็เป็นทางด้านของ คิว พี อาร์ ครับชนะไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเสมอกันมาสองนัดติดนะครับ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง ครับในการเป็นเกมเยือนของ คิว พี อาร์ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบ ครับ Reading ชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับปี สองพันสิบเก้า Reading ชนะได้ หนึ่งศูนย์ ในบ้านด้วยนะครับแล้วก็เสมอกันในบ้านของ คิว พี อาร์ สองประตูต่อสอง สื่อต่างประเทศให้เสมอกันนะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งตามสถิติแล้วก็ ยิงกันทุกนัดครับน่าจะเป็นสกอร์สูงครึ่งแรกด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพครับ Reading อยู่อันดับสาม คิว พี อาร์ อยู่อันดับสี่ครับ Reading แข่งไปสิบสองนัดมียี่สิบสองคะแนนประตูได้เสียลบอยู่สองลูกทางด้านของ คิว พี อาร์ ครับสิบสองนัดเหมือนกันครับมียี่สิบเอ็ดคะแนนตามหลังแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นประตูได้เสียได้เยอะกว่านะครับบวกถึงห้าลูกถ้านัดนี้ชนะนะครับพลิกกลับขึ้นไปนำแทนทางด้านของ Reading นะครับ กลับขึ้นไปอาจจะเท่ากับ Norwich เลยนะครับในค่ำคืนนี้ของ คิว พี อาร์ นะครับปีนี้หมายมั่นปั้นมือที่จะเข้าสู่พรีเมียร์ลีกด้วยนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านก่อนนะครับ ชนะมาสองนัดติดนะครับในเกมเยือนชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา หนึ่งศูนย์ ชนะบิสตรอซิตี้มา สองหนึ่ง เสมอสโต๊กซิตี้ในบ้านครับ ศูนย์ศูนย์ ชนะมิลวอล สองศูนย์ ที่แพ้สะดุดแพ้ก็แพ้ให้กับสวอนซีครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ชนะเฮาซิตี้ครับ สามประตูต่อหนึ่งครับผลงานของ คิว พี อาร์ ทางด้านของ Reading บ้างนะครับนัดล่าสุดเสมอกับนอริชไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แบบเสียดายสุดๆนะครับก่อนหน้านั้นชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ครับ สามหนึ่ง ชนะวีแกนแอตแลนติกนะครับ หนึ่งศูนย์ ในเกมเยือนเปิดบ้านแพ้ให้กับซันเดอร์แลนด์ครับ สามศูนย์ ชนะสโต๊กซิตี้ สองหนึ่ง ครับแล้วก็ไปเยือนแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา สี่ศูนย์ นะครับ ถ้านัดไหนแพ้เนี่ยค่อนข้างจะดีดไปเยอะทีเดียวนะครับทางด้านของ Reading แล้วก็ยังมีปัญหาทางด้านของเกมเยือนอยู่นะครับเสียประตูค่อนข้างจะง่ายนะครับทางด้านของ Reading เวลาเจอทีมใหญ่สมาธิยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผู้เล่นหลายคนนะครับทางด้านของ Reading คิว พี อาร์ ในบ้านครับห้านัดที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นที่เหลือเก็บ คะแนนได้เป็นกอบเป็นกำนะครับในบ้านเนี่ยก็ยิงได้หลายลูกเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้อย่างที่ได้เรียนไปนะครับสกอร์สูงต่ำก็อาจจะเป็นสกอร์ที่สูงนะครับ คะแนนความยากง่ายครับทางด้านของ คิว พี อาร์ อยู่ที่สี่คะแนนครับเต็มร้อยอยู่ที่ห้าสิบแปด Reading สี่คะแนนเท่ากันครับแต่เต็มร้อยเนี่ยอยู่ที่หกสิบเจ็ดนะครับก็เป็นงานยากของ Reading อยู่ในวันนี้ครับทางด้านของ คิว พี อาร์ ครับนัดหน้าไปเยือนลูตันทาวน์ก็ยังเป็นงานยากอยู่ Reading ไม่มีงานยากอะไรมากมายเท่าไหร่แล้วครับนัดหน้าเปิดบ้านรับเวสต์บรอมบริชอัลเบียนเท่านั้นนะครับผู้เล่นของทั้งคู่วันนี้ครับไม่มีรายงานอาการผู้เล่นบาดเจ็บหรือรอเช็คความฟิตนะครับทางด้านของ คิว พี อาร์ นะครับมีหลายคนเลยนะครับวันนี้ได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับวิลล็อกนะครับแชร์นะครับโจฮันเซนนะครับแล้วก็ทางด้านของเดียงนะครับน่าจับตามองเป็นอย่างมากนะครับในวันนี้ครับ ผู้เล่นของ คิว พี อาร์ รุ่นนี้ที่จะขึ้นพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าครับหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างมากครับถ้า ฟอร์มเนี่ยยังดีต่อเนื่องเนี่ยมีลุ้นนะครับสำหรับ คิว พี อาร์ ทางด้านของ Reading ก็เช่นกันนะครับ มีทางด้านของเจ้านะครับแล้วก็อินส์นะครับแล้วก็มีทางด้านของโฟนาวนะครับ เฮนดริกด้วยนะครับ ที่เหลือเนี่ยลงสนามได้ครบทุกคนนะครับน่าสนใจมากๆเช่นกันครับสำหรับคู่นี้เดือดแน่ๆคู่นี้ครับแวะไปราคากันหน่อยนะครับเปิดราคาครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับเปิดราคามาที่ ครึ่งลูกเลยนะครับได้เสียเลยนะครับอันดับใกล้กันขนาดนี้นะครับเปิดราคามาที่ครึ่งลูกเลยนะครับส่วนมากนะครับบางเว็บเนี่ยเป็นทางด้านของครึ่งลูกขาวนะครับค่อนข้างจะไปที่ครึ่งลูกลบสิบนะครับแล้วก็ทางด้านของผู้มาเยือนนะครับก็เป็น ครึ่งลูกรองครึ่งลูกลบสิบนะครับเจ้าบ้านครึ่งลูกลบสิบตอนนี้เนี่ยณตอนนี้ หลังจากที่น้ำเพิ่มขึ้นมานะครับ เปิดมาเนี่ย บางเว็บน้ำขาวนะครับขยับขึ้นมาลบสิบนะครับ ที่เห็นเห็นนะครับครึ่งลูกนะครับ บางเว็บเปิดมาน้ำล้นนะครับแล้วก็น้ำลงมาเหลือลบสิบนะครับก็ ต้องดูเหตุผลบางประการนะครับหนึ่งอ่าหนึ่งคูณสองนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยได้เกือบสองเท่านะครับ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า นะครับทางด้านของการเสมอกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม สามจุดห้า ครับแล้วก็เกมเยือนอ่าทีมเยือนชนะนะครับอยู่ที่ สามจุดสี่ ถึง สามจุดแปด นะครับไม่ถึงกับสี่นะครับแต่บางเว็บให้สี่นะครับก็สูสีกับเสมอนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้น่าจะเป็นเจ้าบ้านนะครับที่ ค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่นะครับมุมมองทางด้านของแฮนดิแคปเนี่ยทางด้านของเจ้าบ้านยังมีความได้เปรียบอยู่นะครับส่วนมากสำหรับเอเชียนแฮนดิแคปเนี่ยก็เป็นการจับชนกินค่าน้ำอย่างเดียวเลยครับสำหรับคู่นี้ครับสองฝั่งแน่นอนครับแต่เหล่าร้อยหลามองว่าครับคู่นี้เรนเจอร์ฟอร์มดีฟอร์มดุนะครับในบ้านน่าจะเก็บชัยชนะได้เก็บสามแต้มได้ครับต่อได้เสียแบบนี้นะครับไม่มีใครยอมใครแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหลาร้อยหลาให้ ต่อที่ คิว พี อาร์ ครับ Queen's Park Ranger วันนี้เก็บสามแต้มได้ในบ้านอย่างแน่นอนครับไปต่อกันที่ สเปนครับลาลิก้าของสเปนครับ ค่ำคืนวันศุกร์นะครับ โอซาซูน่าครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของ ทางด้านของค้างคาวครับบาเลนเซียนะครับตีสองตรงนะครับที่เอสตาดิโอเอลซาดานะครับอุณหภูมิสิบห้าองศา พยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็สื่อต่างประเทศครับให้ทางด้านเจ้าบ้านครับโอซาซูน่าชนะได้ที่สองประตูต่อหนึ่งคู่นี้เจอกันมาหกครั้งหลังเป็นทางด้านของโอซาซูน่าครับถือสถิติที่เหนือกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับชนะได้สามครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งบาเลนเซียชนะได้สองครั้ง แต่ล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของโอซาซูน่าบุกมาเยือนบาเลนเซียแล้วก็ชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่ง ก่อนหน้านั้นบาเลนเซียครับชนะได้เกมเยือนนะครับ สี่หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอซาซูน่าชนะได้ในบ้าน สามหนึ่ง ครับ เสมอกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ หนึ่งหนึ่ง ในบ้านของบาเลนเซียปี สองพันยี่สิบ ชนะไป สองศูนย์ โอซาซูน่าชนะในบ้านปี สองพันสิบเก้า สามประตูต่อหนึ่ง การเดินทางวันนี้ก็จากบาเลนเซียครับมาที่พามโปนา สามร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรครับ คู่นี้เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นบ้านใครบ้านมันครับแต่ช่วงหลังเนี่ยบ้านใครบ้านมันเนี่ยไม่ค่อยจะเกี่ยวเท่าไหร่แล้วนะครับวันนี้ครับทางด้านของตารางคะแนนครับโอซาซูน่าขยับขึ้นมาอยู่อันดับหกเลยนะครับหลังจากที่ยันเสมอเรอัลมาดริดมาได้นะครับเจ็ดนัดสิบสามคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่สองลูกนะครับทางด้านของบาเลนเซียครับอยู่กลางตารางครับอยู่อันดับสิบ เจ็ดนัดนะครับสิบคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่ห้าลูกตามหลังทางด้านของโอซาซูน่าอยู่สามคะแนนนะครับ ทางด้านของผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับโอซาซูน่าก่อนครับอย่างที่ได้เรียนไปนะครับ ไปเยือนเรอัลมาดริดครับตามตีเสมอมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้กับเกตาเฟ่ในบ้านครับ สองศูนย์ นะครับชนะอัลเมเรียในเกมเยือน หนึ่งศูนย์ ชนะราโยเบยากาโน สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็แพ้ให้กับเรอัลเบติส หนึ่งศูนย์ ครับชนะคาดิส สองประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านของบาเลนเซียบ้างนะครับล่าสุดฟอร์มเนี่ยเพิ่งเสมอกับเอสปันยอนมาครับ สองสอง ในเกมเยือนชนะเซลตาบิโก้นะครับในบ้านเนี่ย สามศูนย์ ไปเยือนราโยเบยากาโนแพ้มา สองหนึ่ง ชนะเกตาเฟ่ในบ้าน ห้าหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดในบ้านเนี่ย หนึ่งศูนย์ ไปเยือนบิลเบาแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับก็ฟอร์มยังไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่นะครับทางด้านของบาเลนเซียในฤดูกาลนี้นะครับทางด้านของโอซาซูน่าครับผลงานในบ้านค่อนข้างจะดีครับแต่เพิ่งสะดุดแพ้เกตาเฟ่มาเท่านั้นครับบาเลนเซียเกมเยือนตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่ชนะใครนะครับเก็บได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับคะแนนความยากง่ายวันนี้อยู่ที่สามคะแนนเท่ากันนะครับทั้งคู่เลยนะครับทางด้านของโอซาซูน่าก็อยู่ที่สามคะแนนนะครับเต็มร้อยอยู่ที่สี่สิบห้าทางด้านของบาเลนเซียเต็มร้อยอยู่ที่ห้าสิบสี่ครับสามคะแนนเท่ากันนัดหน้าโอซาซูน่าไปเยือนบียาริลนะครับบาเลนเซียเปิดบ้านรับเอลเช่นะครับ ผู้เล่นวันนี้เจ้าบ้านเนี่ย รอเช็คความฟิตของซาเวริโอนะครับทางด้านของบาเลนเซียครับขาดไปสองคนนะครับกองหน้าอย่างอังเดรนะครับแล้วก็ทางด้านของ กองกลางตัวหลักอย่างมูซานะครับที่ลงสนามไม่ได้ครับยูนัสมูซานะครับกองกลางตัวหลักนะครับที่เหลือนะครับเจ้าบ้านไม่ว่าจะเป็นกาเซียโอโลสนะครับกาเซียทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็อาเวล่านะครับที่ลงสนามได้ครบวันนี้มาล่าตะข่ายทางด้านของค้างคาวโดยเฉพาะนะครับทางด้านของ บาเลนเซียครับไม่ว่าจะเป็นดูโรนะครับโคเมตนะครับ อัลเมียดานะครับแล้วก็กองหน้าอย่างคาสติลเลโจนะครับลงสนามคาสติลเลโฮนะครับลงสนามได้ตามปกตินะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้เนี่ยเปิดมาเป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับ ราคาไม่ค่อยขยับเยอะมากมายเท่าไหร่นะครับสมเหตุสมผลด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าบ้านอันดับเหนือกว่าครับแล้วก็เป็นทีมฟอร์มกำลังดีนะครับในช่วงนี้นะครับหมายมั่นปั้นมือฝากความหวังฝากความไว้วางใจพอได้อยู่นะเปิดราคามาเป็นทางด้านของเจ้าบ้านโอซาซูน่านะครับ อยู่ที่ราคาปปลบสิบนะครับน้ำเนี่ยกินจับวัดกินกันทั้งสองฝั่งได้เลยนะครับ แล้วก็ราคาล่าสุดขยับขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นนะครับแค่ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่ง บางเว็บเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณลบสิบนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็ทางด้านของบาเลนเซียเนี่ยน้ำเนี่ยขยับขึ้นไปบางเว็บเนี่ยเป็นน้ำล้นแล้วนะครับก็น่าจะมีความชัดเจนอยู่ในทางด้านของการลงเล่นของทั้งคู่ในวันนี้ครับบาเลนเซียเกมเยือนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แล้วก็ผู้เล่นยังขาดขาดหายหายนะครับมามาขาดขาดหายหายนะครับ ยังไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับแต่โอซาซูน่าครับหลังจากที่ดูฟอร์มไปแล้วเนี่ย การเล่น เป็นทีมนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าใส่วิ่งหาบอล pressing บอลเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีนะครับซะส่วนมากในฤดูกาลนี้ครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ ให้ต่อที่โอซาซูน่าครับราคาปอปอครับในค่ำคืนนี้ครับปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับข้ามกันไปที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับลียงยงลงเป็นยิงครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของตูลูสนะครับตีสองตรงนะครับที่ปาร์คโอลิมปิกลียงนัสนะครับอุณหภูมิ สิบเจ็ด องศาไม่คลึ้มเต็มท้องฟ้าเลยนะครับคู่นี้สื่อต่างประเทศให้ทางด้านของลียงชนะได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันมา หก ครั้งหลังนะครับลียงชนะได้ถึง ห้า ครั้งเสมอกัน หนึ่ง ครั้งตูลูสยังไม่เคยชนะลียงได้ใน หก ครั้งหลังนะครับล่าสุด สอง นัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของลียงเล่นบ้านชนะตูลูสไป สามศูนย์ สี่หนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้นปี สองพันสิบเก้า นะครับไปเยือนเนี่ยก็ชนะได้ สามสอง แล้วก็ชนะได้ ห้าหนึ่ง ในบ้านนะครับเดือนมีนาเสมอกัน หนึ่ง นัดครับในมกราปี สองพันสิบเก้า สองสอง นะครับแล้วก็ปี สองพันสิบแปด ลียงชนะได้ สอง ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เจอกันทีไร ส่วนมากสกอร์สูงนะครับค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม ลูกครึ่งเลยนะครับแล้วก็มีนัดเดียวเท่านั้นที่สกอร์ต่ำคือลียงชนะ สองศูนย์ นะครับที่เหลือเนี่ยไม่ต่ำกว่า สาม เม็ดครับ น่าสนใจมากครับในสกอร์สูงของคู่นี้ครับการเดินทางก็จากตูลูสมาที่ลียงนะครับสามร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับไม่มีผลไม่มีอุปสรรคต่อการลงเล่นกันในวันนี้ครับทางด้านของตารางคะแนนครับลีกเอิงของฝรั่งเศสลียงอยู่อันดับเจ็ดครับเก้านัดสิบสามคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่ห้าลูกทางด้านของตูลูสครับเก้านัดสิบเอ็ดคะแนนประตูได้เสียลบอยู่สองลูกตามหลังลียงอยู่แค่สองคะแนนเท่านั้นผลงานปีนี้นะครับทางด้านของตูลูสค่อนข้างจะดีมานะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับลียงเจ้าบ้านก่อนนะครับไม่รู้ไปกินอะไรมานะครับ ลียงยงลงเป็นยิงแต่ไม่ยิงมาสองนัดแล้วนะครับแล้วก็แพ้มาสี่นัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดแพ้ให้กับลองไป หนึ่งศูนย์ ในการไปเยือนนะครับก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงในบ้านครับ หนึ่งศูนย์ แพ้โมนาโกเกมเยือนครับ สองหนึ่ง แพ้ลอริยองเกมเยือน สามหนึ่ง ก่อนหน้านั้นชนะองเช่ครับ ห้าศูนย์ ชนะโอแซนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ โอ้โหรีลียงยงไปไหนแล้วนะครับวันนี้นะครับก็ต้องมาพิสูจน์อีกทีครับว่าลียงสถิติที่เหนือกว่าตูลูสวันนี้จะทำได้หรือไม่นะครับตูลูสครับนัดล่าสุดนะครับเอาชนะทางด้านของมงปิเย่มาครับสี่ประตูต่อสองก่อนหน้านั้นไปเยือนลิวส์นะครับชนะมาได้อ่าแพ้นะครับแพ้ สองหนึ่ง ชนะแรงนะครับได้ในบ้านครับ หนึ่งศูนย์ ไปเยือนเกอร์มงฟุตแพ้ สองศูนย์ ครับแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงในบ้านครับ สามศูนย์ แล้วก็ไปเยือนน้องครับแพ้มาสามประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมรับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วก็ทางด้านของลียงเกม ช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะขาดหายเรื่องของความมีระเบียบวินัยนะครับแพ้มาสี่นัดติดแล้วนะครับสำหรับลียงนะครับทางด้านของตูลูสนะครับผลงานเกมเยือนแพ้มาสามนัดติดนะครับเจ้าบ้านอย่างลียงเกมในบ้านตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเพิ่งจะแพ้ให้กับปารีสเท่านั้นนะครับ แต่ที่เหลือเนี่ย แพ้มาสี่นัดแล้วนะครับตูลูสแพ้มาสามนัดในเกมเยือนโอ้โหวันนี้ ยับกันแน่นอนครับสกอร์สูงต่ำอย่างที่ได้เรียนไปนะครับ สามลูกควบสามลูกครึ่งน่าจะมี สี่ถึงห้า ลูกนะครับสำหรับคู่นี้คะแนนความยากง่ายครับลียงอยู่ที่สองคะแนนครับ เจอทีมอันดับล่างกว่านะครับแล้วก็สถิติข่มกันมิดขนาดนี้นะครับก็อยู่ที่สองคะแนนครับทางด้านของตูลูสครับก็ยังมีมุมมองที่จะแบ่งแต้มแบ่งคะแนนออกจากลียงไปได้ครับ เต็มห้าอยู่ที่สามคะแนนครับนัดหน้าลียงไปเยือนทางด้านของแรนนะครับตูลูสเปิดบ้านรับองเช่ครับ ที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับมาดูผู้เล่นกันบ้างครับเจ้าบ้านขาดตัวหลักเพียบนะครับรอเช็คความฟิตเนี่ยเพียบเลยนะครับผลงานเนี่ยเลย drop ไปนะครับไม่ว่าจะเป็น ลูเกบ้านะครับโทลิโซนะครับ แล้วก็ โกสโตนะครับเดมเบเล่นะครับแล้วก็ทางด้านของ เฟียเล่นะครับที่ยังต้องรอเช็คความฟิตถ้ากลุ่มนี้ ห้าคนนี้ลงสนามไม่ได้ครับอย่างที่ได้เห็นครับมีปัญหาแน่นอนครับที่แพ้มาสี่นัดก็เพราะตัวหลักเจ็บไปหลายคนนี่แหละครับทางด้านของลียงนะครับ ผู้เล่นของตูลูสครับวันนี้รอเช็คความฟิตของลาเตานะครับแล้วก็ฮาเล่นะครับฮิลเล่นะครับกองหน้าตัวหลักสองคนเลยนะครับทางด้านของผู้เล่นของลียงนะครับวันนี้เนี่ยเลกาเซตเนี่ยลงสนามได้ตามปกตินะครับที่เหลือเนี่ยอย่างที่ได้เรียนไปครับอย่างที่ได้เห็นนะครับตัวหลักๆทั้งนั้นนะครับที่ยังเจ็บอยู่นะครับถ้าวันนี้ลงสนามได้นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับสื่อต่างประเทศก็ให้ทางด้านของลียงนะครับชนะไม่ขาดนะครับก็ไปดูราคากันสักนิดหนึ่งนะครับ เปิดราคามาเนี่ยเป็นทางด้านของลียงครับเปิดราคาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำเกือบลบสิบนะครับบางเว็บเนี่ยน้ำล้นนะครับน้ำเต็มนะครับน้ำลบสิบแล้วก็ขยับขึ้นไปที่น้ำเต็มนะครับทางด้านของตูลูสนะครับผู้มาเยือนเป็นรองแล้วก็น้ำเต็มนะครับเปิดราคามาแล้วก็ตอนนี้ครับน้ำไหลไปเหลือแค่ราคาขาวเท่านั้นนะครับรองที่ลูกควบลูกครึ่งน้ำขาวนะครับ แล้วก็ทางด้านของลียงเนี่ยต่อน้ำเต็มนะครับ ค่อนข้างจะไหลค่าน้ำค่อนข้างจะชัดขนาดนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปต่อกรอนแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่ประกาศรายชื่อ ผู้เล่นออกมานะครับก็ต้องเช็คกันดูก่อนเตะอีกทีนึงนะครับสำหรับลียงนะครับเรื่องของผู้เล่น แล้วก็อาการบาดเจ็บของผู้เล่นนะครับถ้าตัวจริงอย่างที่ได้เรียนไปครับหกคนลงในสนามไม่ได้นะครับ มีปัญหาแน่นอนนะครับสำหรับการทำประตูกันในวันนี้ครับลียงยงอาจจะไม่ลงเป็นยิงครับอาจจะโดนยิงแทนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ตูลูสครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับน้ำอาจจะเหลือแค่ขาวนะครับผมคู่นี้ให้รองที่ตูลูสครับ ครบจบทั้งหมดนะครับ สี่คู่ครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวไปทบทวนกันอีกทีนึงครับคู่แรกครับ ให้รองที่เวเดอร์เบรเมนนะครับครึ่งควบลูกหรือครึ่งลูกนะครับวันนี้เบรเมนน่าจะมาแบ่งแต้มได้นะครับรายละเอียดอยู่ต้นคลิปนะครับย้อนกลับไปดูได้ครับคู่ที่สองครับ Queen's Park Rangers กับ Reading นะครับคู่นี้ให้ต่อที่ Ranger นะครับราคาไม่ไหลไม่ลงไม่ลดไม่ทอนให้เลยนะครับ ต่อแบบได้เสียแบบนี้เจ้าบ้านดีกว่านะครับให้ต่อที่ Ranger นะครับ คิว พี อาร์ นะครับ Queen's Park Ranger วันนี้เก็บสามแต้มได้ในบ้านนะครับคู่ต่อไปครับลาลิก้าของสเปนครับโอซาซูน่านะครับกับบาเลนเซียค้างคาววันนี้จะมีพิษมีภัยหรือไม่แต่ฟอร์มทางด้านของโอซาซูน่าครับมาแน่นอนนะครับแล้วก็ ดูจากราคาค่าน้ำแล้วเนี่ยวัดกินทั้งสองฝั่งเนี่ยอยู่ที่ราคาปอปอนะครับให้ต่อที่โอซาซูน่าเจ้าบ้านมีลุ้นที่จะเก็บสามแต้มได้ในบ้านมากกว่านะครับสำหรับวันนี้ครับให้ต่อที่โอซาซูน่าราคาปอปอครับลบสิบนะครับผมแล้วก็สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ ลียงยงลงเป็นยิงนะครับเปิดราคามาเนี่ยค่อนข้างจะแรงนะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็ดูตัวผู้เล่นแล้วเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีครับก่อนเตะว่าผู้เล่นตัวจริงของลียงจะหายทัน ลงสนามในวันนี้หรือไม่แต่คู่นี้ให้รองที่ตูลูสก่อนนะครับลูกควบลูกครึ่งครับในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับช่องทางของ YouTube Channel ของเราครับเหล่าร้อยหลานะครับ ทักทายกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับ มีทีเด็ดส่งตรงถึงท่านทุกวันนะครับช่องทางของ ไลน์ นะครับแอดไลน์เรามาได้นะครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับร้อยหลาของเรานะครับมีทีเด็ดส่งตรงถึงท่านทุกวันนะครับสำหรับ ไลน์ แอดของเรานะครับอีกครั้งนะครับ ไลน์ แอดครับ แอดไซน์นะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับแอดไลน์กันเข้ามาได้ทักทายกันเข้ามาได้ครับมีทีเด็ดให้ท่านทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ในช่องทางของ YouTube Channel ของเราครับเหล่าร้อยหลาสำหรับวันนี้ครับ สวัสดี